เอียงเบิ่งจ้ะ
นะครับเป็นบรรยากาศแห่งการส่งมอบนะครับรถบรรทุกนะครับสี่ล้อนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับมาหอดจะเศร้าครับพี่น้องนะครับนำมาส่งโกตุกนำมาส่งเองนะครับ ขึ้นสไลด์นะครับมาส่งนะครับ อืมอ๋อเวลาสตาร์ทเครื่องมันยังบีบแต่ดัง ผมมึงหูนี่ดิ <laughs> เจ้าของรถพึ่ง
เมื่อนั้นก็ ลืมบีบว่าดัง
เอออ๋อสตาร์ทมันยังบีบดังโอ้ยว่ามันแต่มันห้าง <laughs> โอ้เจ้าของว่ามันแต่มันห้าง
โอ้ยเจ้าของก็ยังมาเตะห้างอยู่
ครับ
โอ้ยคันเตะห้างกับรถราคาอีกตัวเนาะ
ครับเอ้ามันคือดังอ่ะ <laughs> อ๋อบิดกุญแจบิดกุญแจอ๋อ ครับ เนี่ย มันเป็นแนวไหนมันมาหอดมันมือจักเจ้าของเนาะ
บิดกุญแจก็ยังดังอยู่
เออเออเออเอาแสดงว่าพันหันวางสันคือมันลูกไส้มันต่อหมู่บ้านนี่
แน่
ก็บ่ฮู้คือกันผมก็บ่ฮู้นะ นะครับ ครับนี่ละนะครับพี่น้องมาหอดแตะเช้านะครับ นะครับมาหอดแตะเช้านะครับพ่อเจ้าของรถใหม่นะครับเพิ่นกำลัง นะครับแนวใดดีๆงามๆกะ มาเว้ามาจ้าครับพี่น้องนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮียนบ้านติดถนนนะครับพี่น้องนะครับ
ถนนใกล้ถนนตาปุ้น
มาหอดตะเซ้านะครับให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เออเพิ่นมา
เอออยากหันอยาก
นำมาต่อยอดนำประกอบสัมมาอาชีพประกอบ
เออ
ในครอบครัวของเพิ่นนะครับให้เจริญรุ่งเรืองให้คนหักคนหอมเด้ออีหล่าเอ้ยนะครับมาพ่อเจ้าของแล้ว
เจ้าจะไข่ดูเด้อวันนี้
นะครับ เอออย่าเปลี่ยนอย่าอย่าไข่อย่าไข่
ไข่เด้อ
<laughs> ธรรมดาล่ะผู้เฒ่ามันก็ไข่เนี่ยธรรมดาล่ะ <laughs> นะครับนี่แหละเฮียนซ่านบ้านซองเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ โกตุกน้ำมาให้เพิ่นตะเซานะครับมีบริการจัดส่งของเรียบร้อย นะครับอ่ะโอเคครับ